หลังจากที่เราได้อธิบายแผนงานเพื่อผลประโยชน์และการขึ้นตำแหน่งในกิฟฟารีนจนถึง Gold Star เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เรามาดูตำแหน่งต่อไปกันดีกว่าค่ะ ช่วงที่ 3 ช่วงผู้บริหารระดับกลาง มีทั้งหมด 5 ตำแหน่งค่ะ ความพิเศษของช่วงที่ 3 ก็คือ นอกจากเงินปันผล 25% จากยอดกลุ่มทีมกลางแล้ว ท่านจะยังได้รับผลประโยชน์จากทีมกลาง Gold Star ของ Gold Star downline ลูกโดยตรง และผลประโยชน์จากกลุ่ม Gold Star หลานยาวตลอดสายอีกด้วย ในช่วงนี้รายได้ของท่านจะมาจากหลายช่องทางมากขึ้นแล้วค่ะ โดยหลังจากท่านขึ้นตำแหน่ง Gold Star แล้ว ท่านก็ต้องถ่ายทอดความคิด และทัศนคติในการทำงาน ให้แก่ downline ของท่าน เมื่อท่านสามารถพัฒนา downline ให้เป็น Gold Star ได้1ท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง 45,000 PV ใน 1 เดือน หรือเทียบเท่าตำแหน่ง Gold Star จำนวน 2 ครั้ง โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะขึ้นตำแหน่งที่ 4 นั่นคือตำแหน่ง Mercury ค่ะ โดยหลังจากปรับตำแหน่ง ท่านจะได้รับผลประโยชน์จากทีมกลาง Gold Star ของ Gold Star downline ลูกโดยตรง 6% และผลประโยชน์จากกลุ่ม Gold Star หลาน ยาวตลอดสายอีก 2% ตำแหน่งที่ 5-8 ก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะ คือพัฒนา downline ให้สามารถขึ้นตำแหน่ง Gold Star ได้สำเร็จ โดยเมื่อท่านสามารถพัฒนา downline ให้เป็น Gold Star ได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง 45,000 PV ใน 1 เดือนอีก 2 ครั้ง โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งที่ 5 ของเรา ตำแหน่งจูปิเตอร์ ผลประโยชน์ยาวตลอดสายก็จะปรับขึ้นเป็น 7% และ 3% ค่ะ จากนั้นเมื่อท่านพัฒนา downline ให้เป็น Gold Star ได้เพิ่มขึ้นอีก 2 ท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง 45,000 PV ใน 1 เดือนอีก 2 ครั้ง โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งที่ 6 ตำแหน่งวีนัส ผลประโยชน์ยาวตลอดสายก็จะปรับขึ้นเป็น 8% และ 4% ค่ะ ถึงตอนนี้ท่านก็จะมี downline ที่เป็น Gold Star อย่างน้อย 4 คนแล้วนะคะ ซึ่งหากท่านพัฒนา downline ให้เป็น Gold Star เพิ่มขึ้นอีกเพียง 3 ท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง 45,000 PV ใน 1 เดือนอีก 2 ครั้ง โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะปรับขึ้นตำแหน่งที่ 7 ตำแหน่ง Saturn ผลประโยชน์ยาวตลอดสายก็จะปรับขึ้นเป็น 9% และ 5% ค่ะ ตำแหน่งที่สูงที่สุดในช่วงผู้บริหารระดับกลางคือ ตำแหน่งที่ 8 ตำแหน่ง Paradise ซึ่งท่านจะต้องช่วยพัฒนา downline ให้ขึ้นตำแหน่ง Gold Star อีก 3 ท่าน รวมกับยอดกลุ่มทีมกลาง 45,000 PV ใน 1 เดือนอีก 2 ครั้ง โดยไม่จำกัดเวลา รวมแล้วตอนนี้ ท่านก็จะพัฒนา downline ให้เป็นนักธุรกิจระดับต้นอย่างน้อย 10 คนแล้วค่ะ หากท่านทำงานอย่างถูกวิธี รากฐานเครือข่ายที่ท่านสร้างไว้ ก็จะเติบโตอย่างแข็งแรง โดยสำหรับตำแหน่ง Paradise นอกจากท่านจะได้รับผลประโยชน์จากทีมกลาง Gold Star ของ Gold Star downline ลูกโดยตรง 10% และผลประโยชน์จากกลุ่ม Gold Star หลาน ยาวตลอดสายอีก 6% แล้ว ท่านยังจะได้รับผลประโยชน์อื่นๆอีก เช่น เงินเดือนประจำตำแหน่งจากเงินปันผลจากกำไรสุทธิปลายปี ผลประโยชน์จากทีมกลาง Paradise ของ downline ระดับ Paradise กลุ่มลูก 0.5% จากนั้นท่านก็จะก้าวสู่ช่วงที่ 4 ช่วงผู้บริหารระดับสูงค่ะ หากท่านมาถึงตำแหน่งนี้ ท่านจะพบว่ามีคนอยู่ในเครือข่ายของท่านอย่างน้อย 400-500 คน รวมผู้บริโภคด้วยนะคะ ท่านจึงเสมือนเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แล้วนะคะ และด้วยหลักการเดิม คือเมื่อท่านเป็น Paradise แล้ว ท่านก็จะต้องช่วยให้ downline ประสบความสำเร็จเป็น Paradise เหมือนกับท่าน โดยเมื่อท่านพัฒนา downline ให้ขึ้นตำแหน่ง Paradise ได้ 2 ท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ที่มีจำนวนยอดเทียบเท่า 2 Paradise โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งที่ 9 นั่นคือ Exclusive Paradise จากนั้นเมื่อท่านพัฒนา downline ให้เป็น Paradise เพิ่มอีก 3 ท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ที่มีจำนวนยอดเทียบเท่า 2 Paradise โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะปรับขึ้นสู่ตำแหน่งที่ 10 ของเรา ตำแหน่ง Grand Paradise รายได้ก็จะปรับสูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ ตำแหน่งที่สูงที่สุดของเรา ตำแหน่งที่ 11 นั่นคือ Diamond Grand Paradise สำหรับการขึ้นตำแหน่งนี้ เพียงท่านพัฒนา downline ให้เป็น Paradise อีก 5 ท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ที่มีจำนวนยอดเทียบเท่า 1 Paradise โดยไม่จำกัดเวลา โดยแน่นอนว่านอกจากรายได้ที่อาจสูงขึ้นแล้ว สิ่งที่มีคุณค่ามากกว่านั้น คือเกียรติยศ และความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวมากมาย ให้มีรายได้ที่ 2 อย่างมั่นคงของผู้บริหารระดับ
ผลประโยชน์ค่ะ
Paradise ขึ้นไป มีมากถึง 8 ทาง คิดเป็น 45% เลยนะคะ โดยผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับจากแผนการสร้างผลตอบแทนของธุรกิจกิฟฟารีน มีดังนี้ค่ะ 1. เงินปันผลตามตำแหน่ง 10-36.5% รวมผลประโยชน์ยาวตลอดสายของผู้นำระดับสูงในระบบ Stair Step 2. เงินโบนัสสะสมแต้มเพื่อรับเงินดาวน์รถยนต์ 60,000 บาท
เงินสะสมแต้มนี้ทำได้ตั้งแต่ตำแหน่ง Gold Star นะคะ
3. โบนัสพิเศษประจำเดือน 1,050 ถึง 8,000 บาทต่อเดือน 4. Special Bonus 1% จาก Paradise Downline ติดตัว 5. เงินเดือนประจำตำแหน่งจากเงินปันผลจากกำไรสุทธิปลายปี 5,000 ถึง 100,000 บาทต่อเดือน 6. รายได้จากแผน Unilevel 7. ประกันอุบัติภัย 120,000 ถึง 320,000 บาท และประกันอุบัติภัย วงเงิน 500,000 ถึง 1 ล้านบาท พร้อมค่ารักษาพยาบาล ครั้งละ 50,000 ถึง 100,000 บาท 8. โปรโมชั่นการแข่งขัน ทั้งระยะสั้นและระยะยาว เห็นไหมคะว่า แผนธุรกิจเพื่อผลประโยชน์ของกิฟฟารีน ไม่ยุ่งยาก ไม่ซับซ้อนเลยนะคะ อีกทั้งยังสามารถมอบรายได้ให้ท่านอีกด้วย